สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณผู้ชมและกะคุณผู้ฟังทุกท่าน กะพบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง ก็มาฟังเรื่องราวของผีห้วยคลองจั่น ผีหลอกสมัยแต่ก่อนๆ พี่น้อง ผีหลอกตามห้วยหนองคลองบึง เรื่องราวเรื่องนี้กะเกิดขึ้นกับอีพ่อ อีพ่อลาวก็มาเล่าให้ยายดวนฟัง สาเหตุที่ชาวบ้านแถบนั่นนะ เพิ่นเอิ้นว่าห้วยคลองจั่น มันมีที่ไปที่มาเด้พี่น้อง สมัยตั้งแต่รุ่นนั้นปู่ย่าตายาย ของปู่ทวดน่ะแหม เพิ่นสิเอิ้นว่าห้วยคลองแดง สมัยแต่ก่อนกี้ บัดนี้ห้วยคลองแดงนี่ มันสิมีแต่ป่า ข้างคลองแหม ป่าแดง แล้วก็มันมีเครือเถาวัลย์เนาะ คลุมไปตามขอบห้วยหนองคลองบึงน่ะแหม แล้วคนก็บ่ค่อยไปหากินห้วยคลองแดง เพราะว่าผีแก่ผีแดง มันเข็ดมันขวาง คนนี่สิบ่ย่างก้าวเข้าไปเลยเด้ เพราะว่าฮกก็ฮก บัดนี้ปลาก็หลาย ปลานี่หลายหลาย ปลาข่อปลาช่อนน่ะแหมพี่น้อง คันว่าบึงว่าหนอง ก็สิมีแต่ป่า ป่าอ้อมบึงอ้อมหนองไว้แหม มันเป็นตาย้าน สมัยแต่ก่อนนี่ อีพ่อลาวเว้า มันป่าหลาย ผีก็หลาย ลาวเว้านะ ย่อเข้าไปในป่าในดอนนี่มีแต่ผีหลอก สมัยก่อนน่ะ จักผีมาแต่ไส ลาวเว้าน่ะ หลายคัก จนตกมาฮอดสมัยของพ่ออีพ่อน่ะแหม ของปู่น่ะ คนก็ยังบ่เข้าไปเด้ ยังมีผู้ใดไปต้องไปใกล้คลองห้วยแดงนั่น แต่ว่าอีพ่อน่ะ ลาวเป็นหนุ่มเนาะ อายุประมาณ 17 ปีนี่ ก็บ่ได้เคยได้ยินพ่อเว้าจักเทื่อว่าห้วยแดงนั่น มันผีหลาย ผีดุ ผีแก่ ผีแดง ก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อ จนกระทั่งมื้อหนึ่ง พากันชวนกันไปเอาจั่นไปดักปลาน่ะแหม สมัยแต่ก่อนกี้ มีแต่ใช้จั่นเนาะ สมัยโบราณ ไปหาดักปลาตามห้วยหนองคลองบึงแหม บัดนี้จั่นดักปลานี่พี่น้องอาจสิฮู้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแบบว่าลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นสิบ่ฮู้เด้ แต่ว่าก็บางคนอาจสิฮู้ แต่ผู้ใดมักหาอยู่หากินน่ะแหม จั่นดักปลานี่ก็คือนี่ล่ะพี่น้อง นี่ ที่ยายดวนนั่นลงใส่คลิปไว้ข้างบนนี่ เป็นแบบนี้ล่ะ ลักษณะมันสิเป็นไม้ แบบว่า เป็นของโบราณ ประดิษฐ์ขึ้นมาเองแหมพี่น้อง เฮ็ดขึ้นมาเอง สำหรับดักปลา บัดนี้อีพ่อกับหมู่นี่ก็ได้จั่นแล้วก็มาเด้ ไปห้วยแดงพี่น้อง ลาวว่า ไปห้วยแดง ห้วยแดงนี่สิห่างจากหมู่บ้านนี่ประมาณ 3 กิโลกว่า ต้องไปนอนอยู่พุ้นเด้ ห่อข้าวห่อน้ำไปนำ ได้จั่นแล้วก็ไปเลยบัดนี้ แบกจั่นไป จั่นนี่แบบว่าเฮาอยากใส่หม่องใดก็ใส่ได้เด้อพี่น้อง ยกไปใส่ได้น่ะแหม ไปฮอดบัดนี้ ไปหม่องห้วยแดงอะเนาะ คลองห้วยแดงนั่น มีแต่ต้นแดง อยู่ข้างคลองน่ะแหม ต้นแดงมีแต่ต้นใหญ่ๆ งามๆ ลาวว่าเลียงไปนี่ ตามสายคลองน่ะแหม สายห้วยน่ะแหม มีแต่ต้นแดงต้นใหญ่ๆ บัดนี้ทั้งข้างอันนี่แหม มันก็เป็นเครือ เป็นคุ้ม เป็นเถาวัลย์ไปตามต้นแดงแหม ว่าง่ายว่ามันเป็นเหอะพี่น้อง เป็นตามีงู อันลาวเว้านั่น บัดนี้ย่างไปจั่งซี้ ลาวว่า เย็น น้ำนี่ก็เย็น ก็พากันใส่จั่นไปฮอด ใส่จอบนั่นล่ะ ใส่เสียมนี่แหม เสียมบ้านเฮานี่ล่ะ แล้วก็ขุดดินขึ้นมา บัดนี้ก็สำหรับหม่องวางจั่นน่ะแหม สำหรับอันท่าจั่นสิรับเอาปลาน่ะแหม ก็พากันใส่แล้วล่ะ ก็เลยพากันขึ้นไปนั่งเล่นอยู่เถียงเนาะ กะว่ามันค่ำนี่ก็สิพากันกินข้าวกินน้ำ แล้วก็จั่งสิลงมายามจั่น กลางคืนก็สิมายามจั่น ลาวเว้านั่น เพราะว่านอนอยู่พุ้น บัดนี้ใส่จั่นเรียบร้อยแล้วก็ พอดีลาวว่ามันฮอดยามมื้อแลงพอดี ตกตอนเย็นเนาะ ตะเว็นสิตกดิน ก็พากันไปกินข้าว กินข้าวแล้วล่ะก็พากันนั่งเล่นสูบยาคุยกันล่ะก็เหลียวเบิ่งทางนั้นทางนี้ก็พากันเว้ากันว่า เป็นตาปลาหลายเนาะ เพิ่นก็ว่ามันเครือเถาวัลย์มันคลุมลงอันห้วยนี่แหม ประมาณจัก อีกจัก3-4 ชั่วโมงเพิ่นเว้ากันเนาะ จั่งไปยามจั่น ใส่นี่ใส่คนละหม้องเด้ ผู้หนึ่งใส่ข้างเทิงผู้หนึ่งใส่ข้างล่างสิแหมพี่น้องไต่ลงมาอีกน่ะแหม บ่ได้ไปใส่ใกล้ๆกันเด้ ถึงเวลาสิมายามจั่นเด้พี่น้องบัดนี้ ก็พากันลงจากเถียงนา อีพ่อนี่ แล้วก็ตรงดิ่งใส่จั่นเลาเลยเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดจั่นซ้ำพี่น้อง เลาเหลียวเห็นคน เหลียวเห็นคนนั่น แบบว่าพอมุมุยมุมายนี่แหม อันอยู่จั่นเลานี่แหม แล้วก็ฟ้าวเด้ ย่างลู่ๆไปเลยใต้กระบอง ทั้งก้มแหน่ อัน ทั้งเบิ่งจั่นแหน่แหมพี่น้องย้านเจ้าของเหยียบตอ ใกล้สิฮอดจั่นล่ะ เหลียวหาคนบ่มี เหลียวหาเลาก็เลย หมุนโตเลยเดะหมุนโตนั่นเหลียวหาคน บัดนี้ หมุนกลับขึ้นมา ทางจั่น เราเห็นคน คนย่างออกจากจั่นเด้พี่น้องรอบสองนี่ กำลังย่างไปข้างหน้า เอ้า เลาก็เลยว่าเหลียวหม้องหั้นบ่เห็น คนมาแต่ไสอีก เลาคิดเนาะคิดในใจน่ะแหม ตอนเลาย่างสิฮอดจั่นนั่น มันบ่มีคนแล้วก็เลาก็มองหารอบข้างทุกทิศมันบ่เห็นเนาะ บัดหมุนรอบกลับขึ้นมา ผันมาเห็น เลาก็นำแหล้วบัดนี้ เลาตามคนคนนั้นไป เลาก็ตามไปบัดนี้ย่างไปเลาะห้วยนี่แหม อันห้วยแดงหั้นเนาะเลาว่าย่างเลาะไปเลาะไป ก็ตามไปเรื่อยๆ ตามไปพี่น้องเลาว่า มันสิเป็นโพรงอยู่หั้นเลาว่า เป็นอึมครึมอยู่ อยู่ข้างห้วยหนองนั่น เลาก็เลยไปนั่งลง ไปนั่งลงเบิ่งว่า มันเข้าไปหม้องนั้นเฮ็ดหยัง เลาว่า มันรกกะด้อกะเดี้ยเลาคิดในใจหั้นนะเลาว่ามันเป็นตาหกแบบว่ามันเป็นครึมขึ้นเลาว่ามุงขึ้นเนาะ บัดนี้โอ๊ยขนคิงลุกพี่น้อง เหลียวเข้าไป เห็นคนนั่งเว้ากัน อ้อมๆแอ้มๆอยู่ เสียงเว้ากันนั่นน่ะ ลาวก็เลยหยับเข้าไปอีก ลาวว่า ไปส่องเบิ่ง มันเป็นเถาวัลย์เนาะ มันเป็นเถาวัลย์ มันครึมอ้อมไปเบิด ลาวก็เลยเอามือนั่นแหวก แหวกน้อยๆ ลาวว่า ลาวแหวกเบิ่งนั่น ลาวว่า ว้าว ลาวว่า มันแปน แปนไปเบิด หม่องที่ลาวว่ามันเป็นอึมครึมเป็นตาฮกน่ะแหม เหลียวหาคนก็บ่มีบัดนี้ บัดนี้เสียงง่าแดงตกลงมา ดังอ้าโลด ตกไปค้างอยู่หม่องเครือเถาวัลย์ที่มันคลุมเนาะ อีพ่อลาวก็แล่น ลาวตกใจเนาะ คนก็บ่มี เงียบก็เงียบ แล่นบัดนี้ สิมายามเอาจั่น บัดนี้กำลังว่าสิยกเอาจั่นขึ้นมาเอาปลาน่ะแหม ได้ยินเสียงคือจั่งคนเอาปลายตีนนี่แหม กวักน้ำแหม ดังอยู่ จำ จำ จำอยู่ ลาวว่า ลาวก็เลยนั่งฟัง ยังบ่ทันได้หันหลังมาเบิ่งเด้ นั่งฟัง ก็ยังเอา คือจั่งเอาปลายตีนนี่แหม ลาวว่า กวักน้ำนี่แหม ดังอยู่ จำ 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 ลาวก็เลยหันขึ้นมาเบิ่ง บ่มีอิหยัง เงียบเงียบบัดนี้ เหลียวเบิ่งหมู่เพิ่นอยู่ใต้พู้น เพิ่นอยู่ไกลเติบอยู่เด้กับหมู่นั่น ก็เลยสิมายกจั่นขึ้น ยกจั่นอีกรอบสอง ยกขึ้นเอาปลานี่แหม เสียงคือปลายตีนนี่ ปัดน้ำแหมพี่น้อง ดังจำ จำ จำอยู่ เลยวางลงอีก ก็เลยหันหน้าไปเบิ่ง บัดนี้ จักแม่นอิหยัง ลาวว่า แขนโตนเตนอยู่ อยู่ง่าแดง ปลายตีนนั่น เหลียวไปเบิ่งนั่น คือจั่งเอาปลายตีนนี่แหม กวักน้ำแหม ดังอยู่จอมจอมอยู่ มันลาวก็เลยเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นตามโครงร่าง ที่แขนอยู่ปลายแดงนั่นแหม ต้นแดงสูง บัดนี้ โครงร่างนั่นแหม ก็ยาว ยาวไปตามปลายแดง ลาวว่า เหลียวไปนี่มันสิเป็นสีขาวๆ บัดนี้แขนนั่น ลักษณะเป็นแขนนี่ล่ะ จับมือ จับแขน จับนี่แหม กับง่าแดง บัดนี้เหลียวลงมา ยาวยาว ตีนนั่นกวักน้ำอยู่จั่งซี้แหม ลาวก็ยังบ่แน่ใจ แม่นคน หรือแม่นอิหยัง คันว่าคนซะมาสิยาวแท้ ลาวคิดว่าน่ะแหม บัดนี้ตอนกลางเว็นนี่ มาใส่จั่นนี่ มันบ่มีหยัง ลาวก็เลยย่าง ย่างยับเข้าไป ไปฮอดลาวว่า มันเป็นอันคล้ายๆ คน แต่ว่ามันเป็นยาวๆ ลาวเว้า ขานี่กวกอยู่จั่งซี้ บัดนี้ลาวเบิ่งแล้วมันบ่แม่นคน มันเป็นผี ลาวเว้า หันหลังเท่านั้นแหล้ว กลับคืน สิไปหาจั่นเนาะ บัดนี้ เสียงเอาตีนกวักน้ำนั่นแหม อันตามหลังลาวนั่นแหม บัดนี้มันสิมีแต่ต้นแดง ลาวว่าต้นแดง มันสิเรียงตามข้างห้วยนั่น ลาวก็เลยว่า เอ้า กูคือจั่งแล่นออกมาไกลแล้ว ลาวว่า อันเสียงกวักน้ำนั่นก็ยังตามหลังมาอยู่ บ่เอาฮอดจั่น แล่นสิไปฮอดหมู่ละ เสียงอันกวักน้ำนั่นแหม ตามหลังนั่น มันมีต้นแดงตลอดเด้ ยังตามหลังมาอยู่ ไปฮอด ไปดึงแขนหมู่แล่น เมือ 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 กูบ่เอาละปลา อีพ่อว่า เมือ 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 เซา เซา บัดนี้หมู่ก็เลยว่า เอ้า สิเซาอีหยัง กูกำลังใส่ปลาได้อยู่เดี๋ยวนี้ กูบ่เมือนำมึงดอก เมือโลด อีพ่อก็เลยว่า บ่เมือก็อย่าสูเด้อ กูสิเมือ อีพ่อลาวก็ได้ของปลา ลาวก็ได้กระบอง ลาวก็ทั้งแล่นทั้งย่าง ตั้ง 2-3 กิโลเนาะ ลาวว่าฮอดบ้าน บัดทีนี้ อีกบ่โดนเนาะ ลาวเว้า ประมาณนั่งประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงนี่ล่ะ เห็นหมู่ไปนำกันนั่น เข้ามาในบ้าน บัดนี้ เข้าไปบ้านนี่บ่เข้าไปเฮือนเจ้าของเด้ ตรงไปหาอีพ่อ อีพ่อก็เลยว่า อัน สูได้อยู่บ่ปลา ได้หลายบ่ โอ้ย อันที่มึงไปหากูบอกกูมานั่นล่ะ กูกำลังยามจั่นอยู่ เสียงคือคนกวักน้ำนี่ เอาปลายตีนกวักกวักกวักมา กูก็เลยเงยหน้าเบิ่ง มันบ่มีหยัง กูก็ว่าสิยามจั่นอีก เสียงดังมาอีก เสียงดังกวักน้ำมาอีก ก็เลยเงยหน้าเบิ่ง กูเห็นเป็นร่างขาวๆ ยาวๆ แขนง่าแดงอยู่ กูเหลียวขึ้นเบิ่งสิ มันบ่แม่นคน กูก็ถิ่มจั่นวางจั่น กูก็แล่นบัดนี้ เสียงกวักน้ำนั่นก็ตามหลังกูมา ตามหลังจนมาฮอดบักแก้ว บักแก้วกำลังสิยามจั่นอยู่ บัดนี้กูเลยกวักหลังบักแก้ว บัดนี้บักแก้วก็เห็นคือกัน เต้นมาตามง่าแดงต้นแดงน่ะแหม อันรากยาวๆ อันขาวๆ นั่น มันมีแต่ต้นแดงแม่นบ่อยู่เลาะห้วยว่าซั่น อันลาวเว้านั่น บักแก้วก็เห็นคือกัน ถิ่มฮอดจั่นว่าซั่น ตุกูบ่เอาฮอดปลา ตุกูแล่นมาตามห้วย เลาะตามห้วย เสียงนั่นก็กวักน้ำตามหลัง พี้จนข้ามท่งมาท่งพี้ วิดฮ่อง พ้นฮ่อง พ้นคลองนั่นล่ะ คลองห้วยแดงนั่น จั่งบ่ได้ยินเสียงหยัง ก็พากันโสกันบัดนี้ โสกันอยู่นอกซาน บัดนี้ อันปู่ทวดน่ะเนาะ พ่อปู่นั่นล่ะ กับแม่ย่าก็เลยมาถามว่าพากันโสกันเรื่องหยัง ก็เลยเว้าให้ฟังว่า เอาจั่นไปดักอันปลาอยู่ห้วยแดง ผีหลอกตุข่อยว่าซั่น บัดนี้พ่อกับแม่ก็เลยว่า ผู้ใดบอกสูไปอันห้วยแดง มันละผีแก่ผีแดงแท้อยู่หั่น มันเข็ดมันขวางตั๋วอยู่หั่น คนบ่ไปจักเทื่อเด้ คนมาสิไปใกล้ อันแถวบ้านนี่ คนบ่ไปเด้ห้วยแดงนั่นน่ะ เพราะว่าอันอีพ่ออีแม่บอกไว้ อันย่ากับปู่บอก เว้านำอีพ่อนั่น มันเป็นตาย้าน ผีห้วยแดงนั่น บ่มีผู้ใดไปดอก บางเทื่อนี่ก็เป็นหัวกุด บ่มีหัว หัวขาด นั่งอยู่เทิงง่าแดงพุ้น มันมีคนไปเห็นหลายคนแล้ว คนจนบ่ไปหาอยู่หากิน มันสิเป็นบ้านเขาตั๋วอยู่หั่น มันสิเป็นบ้าน มันสิเป็นโพรงขึ้น มีคนไปเห็นแล้วหลายคน ข้างในนี่มันสิแปน คือจั่งมีคนอยู่นี่ อีพ่อลาวก็เลยว่า ข้อยไปเห็นหม่องนั้นมา อีแม่ หม่องนั่นล่ะ อัน ข้อยตามคนไป ข้อยว่าคนลักเอาปลาอยู่ในจั่นข้อย ข้อยก็ตามไปตามไป ข้อยไปเห็นบัดนี้ เงียบเงียบ เย็นก็เย็น จนง่าแดงโลนลงมาใส่เหอะข้างบนน่ะ มันค้างอยู่อัน มันเป็นโพรงเนาะ มันเป็นซุ้ม ข้อยจนแล่นออกมา บัดนี้แม่ย่ากับพ่อปู่ก็เลยว่านั่นล่ะ หม่องนั่นล่ะ เป็นหม่องมันอยู่ จากนั้นมาบ่ไปหากินห้วยแดงจักเทื่อ จนว่ามันเป็นที่ไปที่มาของคำว่าห้วยผีคลองจั่น เพราะว่าเพิ่นไปถิ่มจั่นไว้หั่น เพิ่นไปใส่ปลาแม่นบ่ล่ะ ผีหลอกก็ถิ่มจั่นไว้นำคลองนั่นเลย จากห้วยแดง เป็นห้วยคลองจั่น อีพ่อลาวเว้าให้ฟัง เพราะว่าหลังจากหลอกของอีพ่อแล้วคนก็ซาเนาะ ก็ซาก็ลือมา เขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่าคลองจั่น นี่ล่ะ มันก็เลยเป็นคำว่าที่ไปที่มาของห้วยคลองจั่น ก็อีพ่อนี่ล่ะกับหมู่ไปถิ่มจั่นไว้ บัดนี้ชาวบ้านก็ฮู้จักเนาะ เขาก็ซาว่าผีหลอกหั้นนะ ผีหลอกอีพ่อ อยู่คลองห้วยแดง บัดนี้ชาวบ้านก็เลยแถบนั่นแหม ก็เลยเอิ้นว่าห้วยคลองจั่น อีพ่อลาวก็เลยเว้าว่า จนลาวมาเอาเมีย จักอยู่เป็นจั่งใดดอกห้วยคลองจั่น จักผู้ใดไปจับไปจองเอา ลาวเว้า จากนั้นมาลาวก็บ่ได้ไปจักเทื่อ ตั้งแต่ลาวเป็นหนุ่มน่ะ บ่ย่างไปใกล้เลย ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟัง ว่ามันเป็นผีห้วยคลองจั่น หลอกเป็นตาย้าน แล้วก็ถ้าพี่น้องรับชมรับฟังคลิปของยายดวนแล้วก็ ยายดวนขอบคุณหลายๆ แต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องยายดวนแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่ายายดวนก็สิได้เอาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้พี่น้องฟัง แต่ว่าส่วนมากนี่ ยายดวนมักไปฟังแต่เรื่องผีสมัยก่อนเด้พี่น้อง ยายดวนสิไปหาถามเด้ ไปหาถามเรื่องราวต่างๆ ของคนสมัยก่อนนี่แหม ยายดวนมักแบบนี้ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เฮาจั่งพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ